ซึ่งในนมข้าวโอ๊ตพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่มีพวกโปรตีนที่เราแพ้ในพวกกลุ่มนมวัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนมทางเลือก ซึ่งถ้าแพ้ไข่ทำยังไงดี แพ้ไข่ทำอะไรไม่ได้ครับ ได้แต่หลีกเลี่ยงนะฮะ ดังนั้นถามว่าแซลมอนหรือปลาส้มของเราที่ใครๆก็อยากกินเช่น ตัวนี้ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะในห้างนั่นเองนะครับดูร้านอย่างนี้แน่นอนว่าต้องเป็นร้านอาหารไทยไม่ใช่ <laughs> นะครับเห็นเคาน์เตอร์แบบนี้ซูชิแน่นอนนะฮะกลับมา อันนี้กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วนี่ดูบิล <laughs> มากินจริงด้วยอันนี้คือพอมากินอาหารพวกประเภทซูชิอาหารทะเลอย่างเงี้ยเราก็เลยนึกถึงหัวข้อหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งมีคนถามพี่หมอเยอะมากๆรวมถึงกับไปเจอพวกตามโพสต์ต่างๆในอินเทอร์เน็ตนะฮะที่มันเป็นโพสต์คอมเมนต์เชิงที่แบบโคตรน่ากลัวมันเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ฮะถ้าเฉพาะเจาะจงกว่านั้นก็คือเรื่องการแพ้อาหารนั่นเองนะน่ากลัวยังไงหลายคนเขาถามว่าแพ้อาหารทำอย่างไรดีมันจะมีคอมเมนต์ประหลาดๆเว้ยที่บอกว่าอ๋อก็กินจนกว่าจะชนะสิ <laughs> โอ้ยแป้นจะแตกถ้าเกิดหมอคนไหนมาอ่านนี่คือจะบอกเลยว่ากรี๊ดกร๊าดแน่นอนนะฮะไม่ได้พี่หมอบอกเลยว่าการแพ้อาหารนะครับไม่มีวิธีการรักษาอย่างเก่งหมอได้แค่บรรเทาอาการดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการแพ้อาหารคืออะไรหลีกเลี่ยงครับนะครับต้องหลีกเลี่ยงไปกินอย่างอื่นที่มันไม่แพ้นะซึ่งจะบอกว่าตามสถิติของโลกก็เนี่ยแต่ก่อนนะครับมีประชากรโลกเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสมัยก่อนนี่เมื่อไหร่ประมาณสักปี สองพันห้าร้อย นะครับประมาณสักห้าร้อยปีที่แล้ว <laughs> ประมาณนี้แต่ว่าพอห้าร้อยปีถัดมาเขาบอกว่าประชากรแพ้อาหารเนี่ยมีมากขึ้นถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะซึ่งประชากรโลกปัจจุบันเนี่ยประมาณ แปดพัน ล้านคนเท่ากับว่ามีคนแพ้อาหารไปแล้วประมาณแปดร้อยล้านคนไม่นับภูมิแพ้อย่างอื่นนะนี่แค่แพ้อาหารเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าคนยุคใหม่อ่ะร่างกายอ่อนแอกว่าคนยุคเก่าเหรอคำตอบคือไม่ใช่ฮะต้องบอกว่าในยุคก่อนอ่ะการกินหรือว่าการอะไรพวกเนี้ยประเภทอาหารก็ยังไม่เหมือนกับปัจจุบันพอเราเริ่มกินอาหารมาแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยอ่ะเริ่มมีการปรุงสุกมากขึ้นเริ่มทำให้ถูกสุขอนามัยมากขึ้นมันเลยทำให้ในแต่ละ generation นะครับมันมีการปรับเปลี่ยนตัวยีนที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นมาหาเรานี่แหละทำให้เราอาจจะไม่สามารถย่อยโปรตีนบางตัวได้ที่คนในอดีตเคยย่อยได้ในขณะเดียวกันคนในอดีตสมัยก่อนถ้ามากินอาหารปัจจุบันเขาอาจจะย่อยไม่ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าเกิดย่อยไม่ได้อะอย่างเก่งก็แค่ท้องเสียแต่มันมีมากกว่านั้นครับมันจะมีเรื่องของตัวแอนติเจนอยู่พวกนี้มันจะไปกระตุ้นร่างกายให้ภูมิคุ้มกันทำงานครับนั่นก็คืออิมมูโนโกลบูลิน อี นั่นเองซึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือทำให้หลอดลมตีบได้อ่าแล้วนะคนที่เขาแพ้บ่อยๆอ่ะเขาจะแก้ปัญหายังไงหลอดลมตีบหลอดลมตีบเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเรียบนะฮะที่ไอตัว ไอ จี อี เนี่ยมันทำปฏิกิริยาอันนี้จะลึกหน่อยแต่สรุปก็คือปลายทางคือเองหลอดลมตีบอ่ะเองหายใจไม่ได้ก็ต้องรักษาด้วยการใช้อะดรีนาลีนนะครับไปหาหมอฉุกเฉินปุ๊บเขาจะปัก <laughs> อะดรีนาลีนใส่แกอารมณ์เหมือนกับเอเปกเงี้ยเหรอเออไอตัวออกเทนอ่ะปักอื้อแล้วก็วิ่งเร็วเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับเพราะอะดรีนาลีนเนี่ยทำให้หลอดลมขยายตัวได้อ่ะก็ช่วยบรรเทาอาการเฉยๆไม่ใช่รักษานะเว้ยอย่าลืมอ่ะดังนั้นนะครับวันนี้พอได้หัวข้อประมาณนี้มาถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราพาไปดูห้าอันดับยอดฮิตของคนแพ้อาหารดีกว่าครับว่าห้าอันดับของโลกเนี่ยแพ้อะไรกันบ้างและถ้าเกิดเราแพ้กลุ่มนี้เราจะหลีกเลี่ยงไปกินตัวอะไรดีถ้าพอพูดครบห้าข้อนะเว้ยเดี๋ยวพวกแกจะตอบคำถามตัวเองได้เลยว่าไอ้ที่ถามว่าเฮ้ยสมัยสมัยก่อนแพ้ปัจจุบันไม่แพ้แล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้มีคำตอบฮะไปเดี๋ยวเราไปดูที่อันดับหนึ่งเลยฮะ มาถึงแล้วครับอันดับหนึ่งเลยนะฮะที่แพ้มากสุดในโลกครับนมวิวัฒนาการของนมครับที่เห็นข้างหลังนี่คือพวกนมวัวทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่านมวัวเนี่ยกินได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าพอในยุคหลังๆอ่ะพอเราเริ่มโตขึ้นอ่ะพบว่าเราอ่ะไม่สามารถย่อยโปรตีนในนมวัวได้เว้ยก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียนี่คืออธิบายในคลิปที่แล้วคลิปนี้ฮะ อ่าค่อนข้างชัดเจนนะซึ่งพอแพ้ขึ้นมาถ้าแค่ท้องเสียก็โอเคไปแต่บางคนถึงขนาดผื่นขึ้นหายใจไม่ออกเหมือนที่พูดไปตอนต้นคลิปนะฮะทำยังไงมันเลยมีพัฒนาการครับมาทางฝั่งนี้ก็คือพวกกลุ่ม soy ครับผมก็คือเป็นพวกนมถั่วเหลืองแต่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 พอมายุคนมถั่วเหลืองอ่ะพบว่าอัตราการแพ้น้อยลงก็จริงแต่เขาก็พบว่ามันมีโปรตีนบางตัวที่มัน cross กันระหว่างนมถั่วเหลืองกับนมวัวอยู่ก็ยังมีบางส่วนแพ้อยู่นะครับก็เลยวิวัฒนาการต่อมาครับเป็นพวกกลุ่มนมอัลมอนด์อ่าอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งนมอัลมอนด์ก็เรียกว่าช่วยเรื่องอาการแพ้ได้ดีครับแต่ข้อเสียของมันก็คือกลิ่นกลิ่นคือแรงมากนะครับนะบางคนจะไม่ชอบแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในกาแฟอย่างเงี้ยพอรับได้พูดงี้ดีกว่าพี่หมอทำยังไงดีชีวิตฉันคือฉันอยากกินนมมากแล้วแบบไม่รู้จะกินยังไงมันก็เลยมาถึงยุคที่สี่ครับผมของเรื่องนมนะครับก็คือพวกกลุ่มนมธัญพืชนะฮะแล้วคนจะเคยเห็นพวกผลิตภัณฑ์ธัญพืชเยอะแยะมากมายตรงนี้มีอะไรบ้างเจอข้างล่างพอดีเลยนี่มันจะมีเขียนค่อนข้างชัดเจนนะว่าอย่างข้างบนเนี่ยแอลมอนด์ก็จะเขียนแอลมอนด์ชัดเจนนะฮะอย่าง soy อ่ะเห็นป่ะก็จะเขียนชัดเจนว่า soy อย่างเงี้ยนะดังนั้นอ่านข้างๆให้ดีอย่างกันนี้อ่ะเป็นนมอ่ะดูตามนะครับนี่เป็นแล้วแต่รสเขาเป็นช็อกโกแลต oat milk อันนี้เป็น original oat milk นะครับน่ะดีดูอย่างขวดอย่างงี้เนี่ยเป็นพวกนมธัญพืชเป็นหนึ่งธัญพืชนะข้าวโอ๊ตซึ่งในนมข้าวโอ๊ตพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่มีพวกโปรตีนที่เราแพ้ในพวกกลุ่มนมวัวเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นนมทางเลือกซึ่งจะบอกว่าในยุคหลังๆอ่ะเขาทำกลิ่นมาได้ค่อนข้างโอเคนมข้าวโอ๊ตต่างกับนมพวกกลุ่มงายังไงอ่ะทุกคนเคยได้เคยได้ยินพวกนมงาดำใช่ไหมนมงาดำในคลิปที่แล้วพี่หมอเคยทำไปแล้วครับรสชาติมันจะจางๆอ่ะจืดๆหน่อยแต่ว่าได้กลิ่นงาคือชัดเจนเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นนมข้าวโอ๊ตมันจะมีความข้นความข้นขึ้นมาเขาเรียกว่า texture มันดูคล้ายกับนมมากขึ้นดังนั้นเวลากินแล้ว feeling มันจะเก๋กูดมากทีนี้ครับพอมานั่งอ่านเมื่อกี้ นึกถึงคลิปที่แล้วเลยที่อัดไป ดี เอ็น เอ ฮะคลิปนี้พี่หมอเพิ่งพูดไปเองว่าพี่หมอเป็นคนที่ขาดวิตามินขาดอะไรบ้างขาดวิตามิน E กับ บี หก ซึ่งสารเหล่านี้วิตามินพวกนี้มันมักจะอยู่ในพวกธัญพืชซึ่งปกติกูไม่แดกธัญพืชไงคือซีเรียลก็จะแบบพี่เป็นคนไม่กินซีเรียลยิ่งมาผสมกับนมอีกแต่ถามว่านมกินได้ไหมพี่กินนมได้เนี่ยนะข้างหลังนี้มาให้ดูชัดเจนมากอย่างเงี้ยวิตามิน E สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิตามิน บี หก ที่พี่หมอขาดอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสองตัวนี้ไปปุ๊บโอเคอย่างน้อยคือฉันน่าจะ โอเคละแล้วก็มีอะไรอีกที่เห็นข้างหลังนะครับมีนี่นี่นี่เบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนคือตัวไหนนี่ถึงคลิปนี้เลยเคยพูดประโยชน์ของพวกเบต้ากลูแคนไปแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคนั่นจะเห็นว่าจริงๆแล้วอะนมธัญพืชนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งโดยเฉพาะอย่างกลุ่มนมข้าวโอ๊ตอย่างเงี้ยใครชอบรสชาติไหนก็ลองไปดูแล้วกันอันนี้คือเป็นอันดับแรกนะครับถ้าคนแพ้นมวัวก็จะเลี่ยงไปเป็นตามลำดับครับก็คือนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์แต่แนะนำว่านมข้าวโอ๊ตดีต้องไปลองดูฮะเดี๋ยวเราไปดูอันดับถัดไปเลยฮะ อันดับที่สองนะฮะก็อย่างที่ป้ายแปะไปแล้วคือไข่นั่นเองนะฮะค้นพบว่าคนในโลกแพ้ไข่กันเยอะมากซึ่งมันจะมีโปรตีนบางตัวที่อยู่ในไข่แต่แน่นอนว่าไข่อ่ะเป็นวัตถุดิบเกือบจะทั้งหมดในทุกหมวดอาหารเลยก็ว่าได้นะครับจะมีไข่เป็นส่วนผสมซึ่งถ้าแพ้ไข่ทำยังไงดีแพ้ไข่ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่หลีกเลี่ยงนะฮะดังนั้นเราต้องไปกินพวกอาหารพวกกลุ่มธัญพืชหรือว่าอะไรพวกนี้แทนเพราะจริงๆแล้วพวกกลุ่มธัญพืชอ่ะมันก็ยังมีหรือพวกเนื้อสัตว์นะฮะยังมีโปรตีนที่ไข่มีอยู่ดังนั้นการที่เราไม่สามารถกินไข่ได้มันยังพอมีพวกโปรตีนทดแทนนะครับเนื้อสัตว์ได้เลยเกือบทุกชนิดนะครับธัญพืชได้อย่างเนี้ยข้าวโอ๊ตก็ได้เหมือนกันนะทีนี้ในไข่อ่ะเขาแพ้อะไรกันบ้างนะครับมันจะมีโปรตีนประมาณเกือบสี่สิบชนิดได้ในไข่นะฮะแต่เขาพบว่ามันอยู่ห้าตัวที่เรานิยมแพ้กันตัวแรกเลยก็คือ ovomucoid นะครับตัวนี้เป็นโปรตีนที่อยู่ในไข่ขาวของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะแพ้ทั้งไข่นะบางคนเนี่ยแพ้แค่ไข่แดงเอาไข่แดงออกก็ยังพอกินได้แพ้ไข่ขาวตักไข่ขาวออกเอาแต่ไข่แดงมาก็ยังกินได้ ovomucoid อยู่ในพวกไข่ขาวนั่นเองนะครับส่วนตัวที่สองนะครับผม ovalbumin ตัวนี้เจอได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนที่แพ้โปรตีนในไข่แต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 ่มันมักจะไม่ทนความร้อนนะครับดังนั้นการที่นำไข่ไปต้มสุกอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกไข่ต้มไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไข่ดาวสุกจะไม่มีปัญหาเรื่องการแพ้ตัวนี้นะครับแล้วจะเจอพวกแบบคนแบบกินไข่ลวกไข่ดาวไม่สุกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันยังเหลวๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะไอ้พวกแบบเกาหลีหรือว่าฝั่งญี่ปุ่นอ่ะที่เขาแบบกินไข่สดอ่ะตอกใส่ลงไปอ่ะบางคนแพ้ไข่พวกนี้ก็มีนะครับดังนั้นถ้าเกิดเอาไปทำให้สุกมันก็จะสามารถกินได้ตัวที่สามครับคือ ovotransferrin นะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวที่แล้วแต่ทนร้อนน้อยกว่าอีกครับแค่หกสิบองศาก็สลายไปหมดแล้วนะครับดังนั้นก็แค่ทำไข่ให้สุกก็สามารถกินได้นั่นเองนะหรือว่าระดับไข่ลวกเงี้ยไข่ลวกมันหรือไข่ดาวไม่สุกอ่ะความร้อนก็ได้ประมาณสักหกสิบองศาอย่างเงี้ยก็ยังพอหลีกเลี่ยงไม่ให้แพ้ได้นะฮะสังเกตว่าถ้ากินพวกไข่ดิบมักจะมีปัญหาเรื่องการแพ้ไข่อันต่อมาคือคือพวกไลโซโซมซีนะฮะอันนี้อาจจะไม่อยู่ในไข่โดยตรงแต่ว่าในกระบวนการผลิตไข่หรือว่าเอามาให้พวกเนี้ยพวกนี้มันเป็นหนึ่งในพวกวัตถุกันเสียที่ใส่มาในพวกการผลิตไข่ก็อาจจะทำให้มีบางคนแพ้ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือไลเวตินครับไลเวตินจะอยู่ในไข่แดงนะครับพวกนี้ถ้าเกิดใครแพ้ไข่แดงก็แค่เอาไข่แดงออกกินแต่ไข่ขาวก็ได้แล้วมันก็เจอในคนที่แบบกลัวอ้วนจัดๆหรือว่ากลัวคอเลสเตอรอลสูงนะครับก็เลยมักจะเอาไข่แดงออกซึ่งความเป็นจริงแล้วก็กินได้นะครับไม่ได้แปลว่าคนเป็นคอเลสเตอรอลจะไม่สามารถกินไข่แดงได้นะจ๊ะไปไปดูอันดับที่สามกันดีกว่าฮะอันดับที่สามนะครับกลับมาที่ shelf เดิม <laughs> อีกแล้ว soy ครับ soy นี่คือไม่ใช่ซอกซอยหมายถึงถั่วเหลืองนะฮะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าอันดับหนึ่งอะเรื่องนมวัวใช่ไหมแพ้นมวัวหลีกเลี่ยงมาทำอะไรก็นี่ไง มากินพวกกลุ่มนมถั่วเหลืองแทนแต่ว่ามันก็ดันเสือกติดอันดับสามอีกนะฮะที่คนแพ้ทั่วโลกนะฮะดังนั้นถ้าเกิด soy แพ้ทำยังไงขยับมาเป็นอัลมอนด์ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดใครเรื่องกินไม่ได้ครับก็เลยกลับมาที่นี่ไงที่ถืออยู่เนี่ย <laughs> นะฮะสรุปคือจะซื้อกลับบ้านละอันนี้ถือไปถือมาด้วยนะฮะโอเคสำหรับถั่วเหลืองก็คงไม่มีอะไรพูดมากนะครับเพราะว่าแทบจะพูดเป็นหนึ่งหัวข้อที่หนึ่งหมดแล้วไปไปดูอันดับสี่กันเลยครับผม แล้วก็มาถึงกันในหมวดที่สี่นะฮะก็คือหมวดสุขภาพนั่นเองนะฮะหมวดนี้เป็นมุมแบบพวกกลุ่มวีแกนเขาชอบมากันนะครับนี่เลยตัวสำคัญครับ baking product คืออะไรเรามาดูการทำขนมปังหรอไม่ใช่คือจะให้ดูพวกแป้งกับพวกกลูเตนนะครับจะบอกว่าอันดับสี่เนี่ยที่เราเจอกันมากคือแพ้แป้งครับโดยเฉพาะพวกการแพ้กลูเตนพวกนี้นะฮะถามว่ามันจำเป็นขนาดไหนคือพวกขนมปังอ่ะเวลาเขาใส่พวกกลูเตนเข้าไปอ่ะกลูเตนมีคุณสมบัติยังไงมันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งฮะที่ทำให้แป้งอ่ะเกิดความนุ่มฟูเกิดแบบการจับตัวคือแบบเขาเรียกว่า texture ของขนมปังอ่ะแกเข้าใจ texture ขนมปังใช่ป่ะถ้าเกิดขาดตัวกลูเตนไปขนมปังเป็นขนมมันก็จะเป็นขนมปังได้นะคือบางทีเขาก็ทำแบบ gluten free ขึ้นมาสำหรับพี่อ่ะพี่ลองกินละรู้สึกว่า texture มันต่างอ่ะแต่ถามว่ารสชาตินะรสชาติมันก็ยังได้นะขนมปังแต่แค่ความหนึบความนุ่มของขนมมันจะหายไปดังนั้นถามว่ามีตัวอื่นแทนไหมไม่มีเลยไม่มีถ้าคิดจะกินขนมปังยังไงคุณก็ต้องทำแป้งขนมปังอยู่ดีนะฮะมันก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์พวก gluten free ออกมาพวกนี้กินแล้วก็จะทำให้เราลดอาการแพ้ลงได้นะฮะหรืออะไรเป็นพวกกลุ่มธัญพืชอย่างเงี้ยอะอย่างพี่หมอบอกมันมีพวกแบบซีลงซีเรียลอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะจะเห็นว่าอาหารสายสุขภาพพวกนี้มีเยอะมากนะครับแต่พี่หมอพูดไปต้นคลิปละพี่หมอเป็นคนที่ไม่กินซีเรียลไงไม่ชอบ <laughs> นะฮะซึ่งปกติซีเรียลก็ต้องใส่กับนมก็เลยจบที่ว่าหัวข้อแรกเองฮะก็ใช้นมแทนธัญพืชจริงแล้วธัญพืชนี่คือแทบจะแทนได้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเอาธัญพืชมาทำพวกเบเกอรี่มาทำขนมปังได้ไหมอาจจะไม่ได้ซะทีเดียวอ่าประมาณนั้นก็ดูอันดับห้าเลยฮะ แล้วก็มาถึงอาหารหมวดสุดท้ายนะฮะนั่นคือพวกกลุ่มอาหารทะเลนั่นเองครับหรือว่าซีฟู้ดนะฮะหลายคนก็สงสัยกันว่าเฮ้ยซีฟู้ดแพ้อาหารทะเลสมัยก่อนเคยแพ้แต่ปัจจุบันไม่แพ้มันเกิดจากอะไรคืออาหารทะเลอ่ะมันจะมีพวกโปรตีนบางประเภทที่อยู่ในพวกเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูถ้าบางคนอ่ะแพ้กุ้งแม่น้ำไม่ได้แปลว่าจะแพ้กุ้งทะเลนะเว้ยเพราะโปรตีนเป็นคนละชนิดกันนะฮะแต่ว่าเสี่ยงไหมเป็นพี่หมอพี่ก็ไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่าอาการแพ้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นมีคนตายมาแล้วจากการแพ้อาหารนะฮะฉะนั้นเนี่ยพวกอาหารทะเลพวกนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้แปลว่าเราแพ้ตัวหนึ่งจะแพ้ทั้งหมดแต่บางทีเราก็ไม่ชัวร์กันว่าเราแพ้ตัวไหนกันบ้างอย่างเงี้ยควรจะไปตรวจเพิ่มนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ยังอยากกินนะพวกอาหารทะเลอาหารแบบพวกปลาพวกอะไรพวกนี้อยู่นะฮะไปตรวจให้ดีตรวจแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบเองว่าจริงๆแล้วเราแพ้โปรตีนประเภทไหนในสัตว์อะไรบ้างจะได้เลือกกินได้นะฮะดังนั้นถามว่าแซลมอนหรือปลาส้มของเราที่ใครๆก็อยากกินเช่นตัวนี้น่ากินไหมน่ากินนะฮะนี่ทำแพ็คแล้ว อย่างนี้นะครับน่ากินใช่ไหมดังนั้น เตรียมฮะสามารถไปตรวจได้จะได้รู้ว่าจะได้กินปลาส้มหรือไม่นะฮะนี่ก็คือหมดแล้วห้าอันดับของการแพ้อาหารนะครับแล้วก็การหลีกเลี่ยงหรือว่าผลิตภัณฑ์ทดแทนว่าเราควรจะไปกินอะไรบ้างประมาณนี้ฮะ สรุปคือนึกว่าจะได้แค่นมไม่ไหวอดใจไม่ได้ขอซื้อขอซื้อก่อน
ครึ่งโลนะคะ
ครึ่งโลครับผม
สไลด์ซาซิมินะคะ
ครับผมก็ในคลิปนี้นะฮะอย่างที่บอกพี่หมอไม่ได้แพ้อาหารทะเลนะฮะสบายใจได้กินได้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกขาดวิตามินอยู่ก็เลยว่าจะเอานมไปกินทดแทนนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมเลือกกินอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองนะครับแพ้อะไรก็หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นนะครับงั้นวันนี้เดี๋ยวพี่หมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปกินให้ดูว่า
นมกับแซลมอนจะเข้ากันได้ดีหรือไม่นะฮะนี่ซื้อจริงจ่ายจริงนะฮะเดี๋ยวมีให้ดูบิลตอนจบด้วยนะโอเคไปดู review กันใน community อีกทีหนึ่งเดี๋ยวโพสให้ว่ารสชาติเมื่อกินรวมกันแล้วอร่อยหรือไม่นะฮะวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สรุปคือความเสียหายวันนี้ นม น่าจะแค่ร้อยร้อยกว่าบาทแซลมอน <laughs> เคพันหกพันสี่ เจอคลิปหน้าครับผม